ตอนนี้สาวๆก็กำลังปูที่นอนนะคะ
เดี๋ยวมันก็ไป
เป็นผู้สาวกับปูมันเถือกเด้อ
โอ้ย มันก็เป็นจังซี่คือเก
ไหน
ไม่ถึงแล้วหันมานี่
ก็จับให้มันตรงมุมสี่ขา
เออมันยังมาตก
โอ้ยเหมือนมาก็แบบปุที่นอน
ได้แล้ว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 
หันไหมอันนี้เห็นตีน
เออ มันมีสองอันนะน่ะใช่สองอัน
ตายละ
เอา บอก
ใช่แล้ว ตอนนี้เราก็มาพักอยู่ที่บ้านขอนแก่นนะคะ
อันนี้เรามาเตรียมให้เขาเฉยใช่ไหมแม่เราจะไปนอนที่อื่นใช่ไหม
น้ำตาลไม่บอกก่อน
ก็ให้เธอนอนแล้วแหละโกกี
เราบอกมาก่อนเนาะ
แล้วแม่จะไปนอนไหนหรอคะ
แม่นอนข้างนอก
อ๋อเรื่องแม่จะไปนอนรีสอร์ท
กับใครล่ะ
กับใครก็ได้
กับใครก็ได้ไม่ได้เพราะสามีจะตี
ขยโยขยโยขยโย
อ๋อ
นะคะตอนนี้ก็กำลังอนอัวกันนะคะ
โอนอวยยังเนี่ย
หัวน้ำผาปูที่นอน
ตีกันอยู่ โทรศัพท์เลยสิเฮียเราเขียน
ใช่ไหม
ห้องนี้ก็จะมีน้องโกกี
น้องน้ำตาล
น้องน้ำตาล น้องเคน แม่แอน พี่เอนะคะ นอนห้องนี้ 5 คน
ปิ่นทาง ใช่ไหม
อันนี้คือ
อันนี้คือส่งหนักกว่าอันนั้นบ่
มีแม่บ้านมาทำความสะอาดนะคะ ตลอดดูแลตลอดนะคะ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นแค่บ้าน
โอ้ยปวดหัวน้ำผาปู
เวลาเราจะมาเราก็โทรมาบอกนะคะ
ใช่ไหม
หยัดมาเร็วเสื้อสองคนหยัดหยัดมา
เชียร์กันอีกแล้วแบบนี้
บอเออ
เถียงกันย้อนผ้าปูที่นอนพี่น้อง
ปีนมาถึงไร
มาเข้ามาเด้อ
เดี๋ยวถึงป่ะนี่
เออ
ถึงแล้ว
เอาเข้า
ยังไม่เลย เอาข้างล่าง
ตั้งแต่ว่าเขา
ข้างล่าง
นี่นะคะ
เอาตั้งแต่เขากัน
ปูให้มันถูกนะคะ
แม่นตีเขต
สาวๆเอาจะเถียงกันอีกแล้ว
แม่
โอ้ย
ว่าหันกับปูเหรอดิ
มันยังบ่เหลียวไปซื้อ มันยังบ่เหลียวไปซื้อแม่นอยู่
เออ
เอามาที่นั่นนี่น้ำตา
งัดไปโลดเดี๋ยวกันจังใหญ่ที่หลัง
เออก็บ่คือบอกมาพร้อมกัน น้ำตาลเพียงสั้น
จังใหญ่ที่หลังก็ได้
น้ำตาลจับปลายมันแน่ข้างล่างบ่เข้าเลยน่ะ
ไปไม่
ปูสิเหลียวปะเนาะ เสียนอนบ่คะสาวๆคะวันนี้ค่ะ
ข้างล่างก็พอ ไปดึงข้างล่าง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 
เออมันเข่าแล้วนี่ ได้แล้ว
เออไปดึงข้างล่างมา
พ่อตั้งหัวก็ได้ถือว่าเดียว
ยับข้างล่างไปอีก
มันยับได้ ดึงเจ้าหัวมัน
โอ้ย
ความอลเวงของสาวๆนะคะ
ได้แล้วไปกินข้าว
อ่ะโอเคได้แล้วได้แล้วเดี๋ยว
ฮะนี่บ่ได้
เดี๋ยวยูเขากับ
มันแล้วแล้ว
เออก็จับมุมมันใส่ทีนี้เออ
หัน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  หันหันหัน
หาหมอนต่อไปเนี่ย
หมอนอยู่ในตู้ลูก
มีตุ๊กแกไหมคะ
ไม่มี มีแต่กระโป้
ขอนั่งนี่ ขอนั่งนี่ขอนั่งนี่
อะไรนะ
มีแต่กระโป้
ขอนั่งแกนี่
ขอนอนริมขอนอนริม
โอเค
นอนนี้
จอง
เลือกให้มันถูกนะ เพราะว่ามีตำนานในห้องนี้
ตำนาน
เปล่า
ตำนาน
ปล่อยให้คิดเด้
เจ้าแม่นาง
ปล่อยให้คิดเด้แล้วก็บอกว่าเปล่า
ไม่ได้ซีเรียสหรอก นอนที่เก่า
บ่หนูมานอนดอก
อันนี้นั่นมันคือทับกันนะสิวะ
มันไม่ยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ปูเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะไม่ได้มาบ้านพักขอนแก่นนานมาก
หืม
ไม่ได้มานานมาก เราเคยมาด้วยกันไหมตุ้ย
เคยมาอยู่ฮะ บ้างอยู่ เคยมาอยู่ประมาณสองเทื่อครับสองสามเทื่อ
ตอนนั้นมากับแม่ปอไหมครับ
แม่ปอกับมานี่แม่นบ่วะ
ใช่ไหม เออ
แม่นบ่ ผมจำบ่ได้มันโดนเหรอ
จำ ไม่ได้ปกติก็ คือแต่ก่อนโจอยู่เนาะโจก็จะแบบว่ามาติดตามแล้วก็ตุ้ยก็จะทำงานอยู่ออฟฟิศที่บ้านก็นานๆมาทีอะไรประมาณนี้ก็ไม่ค่อยได้มา
ฮะ แม่นครับ เพราะผมช่วงนั้นผมบ่ค่อยได้เดินสาย
ใช่
เฮ็ดงานอยู่ออฟ
ตอนนี้เป็นศิลปินแล้วก็ต้องเดินสายนะคะ
แต่ว่างานก็ต้องเฮ็ดคือเก่าเดะ
ต้องได้ตัวหายสู่
เอาสัมภาษณ์ดูใจกัน
เราต้อง
ได้กินอะไร
เหรอคะ
เข้าครับ
สัมภาษณ์ดูใจกันเหรอคะ
ดูใจทำไม
เอา
อันนี้เราอาหารน้องตุ้ยนะคะ
แม่ปอตัดผมมาใหม่ สิชมว่าสวยถึงหล่อดีวะ
อุ้ยอย่ามาสั่นดิล่ะเธอว่าฉันหล่อใช่ไหมล่ะ
ฮะ
เธอว่าฉันหล่อใช่ไหม
สวยอยู่ล่ะ
สื่อแนวจีบพี่น้อง
อืม
มื้อนี้นอนนำกันเลยมื้อนี้
เออวันนี้เรากับน้องตุ้ยนะทำไมต้องใส่ตาหวานขนาดนั้นเวลาพูด
น้ำตาลทำไมซื้อเยอะจัง หรือว่าจะลดหุ่น ซุกลุกซนลนเพราะว่าซื้อมาแก
คิดอะไรหรือเปล่า คิดอะไรหรือเปล่า
จังหวะนะแม่
คิดอะไรกับแม่ปอหรือเปล่า
จังหวะนะแต่
บ่ครับ
เราต้องนอนด้วยกันนะวันเนี้ย ไม่รอดหรอก
อิหยังกันน่ะยุงบ่นั่น
โอ้ยกันลอยกว่าบาทตรงนี้
แม่แอนเข้าไปปล่อย
น่าจะใช่
มันจะยุ่งกันโม คุณ
อันนี้ช่องคุณพ่อนะคะ
ปล่อยเอียงนะ
อ้าว
สุกลุกซนลน
สุลุกส้นล่น
ยังก่อน
สุลุกส้นล่นนะคะ ก็มีความอลเวงนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มานานนะคะทุกคนค่ะ แม่ปอก็จะนอนกับตุ้ยข้างนอกนะคะ ตรงนี้นะคะ
อ่าแม่ปอจะบ้าเหรอมันผิดผีนะแม่
เพราะว่า
มันไม่ผิดเพราะมันผิดมานานแล้ว
แม่ปอเป็นผู้ชายก็ต้องนอนข้างนอกด้วยกัน
โอ้ยอะไรนะ
แม่ปอเป็นผู้ชายก็ต้องนอนข้างนอกด้วยกัน
อ่ะโกกิก็ต้องนอนสิ
แม่หนูมีนมหนูมีกี้
หนูตรงไหน
บ่ บ่โกกีผมยาวดิ
อืมแม่ปอกับผมยาวดิ
ฮะผมยาวเดี๋ยวเราตัดผมใหม่ๆเลย
ไม่อยากพูดเลยไม่อยากกัดลูกสาว
อ๋ออ๋อทำไมไม่อยากกลับ
เออโกกิก็เป็นผู้ชายก็นอนข้างนอก
หนูไม่นอนหรอกค่ะคืนนี้
จะไปไหนคะจะไปโอเลเลไหนคะ
โอ้หนูนอนหนูสว่างคาตาค่ะ
โอ้ย ไม่ไหวค่ะหนู
สว่างคาตา
รักษาเสียงด้วยนะคะ
อืมอ๋อเราต้องรักษาเสียงใช่ไหมคะ
มันก็ลองดีเสียงหายดิ
รักษาเสียงด้วยนะคะ
รักษาความไหลวะ
ยังมีให้รักษาอยู่ใช่ไหม
รักษาความไหลวะ
เสียงยังมีให้รักษาอยู่แต่นี้มันไหล
อุ้ยแต่ว่าวันนี้ซ้อมแบบร้องยากเดี๋ยวมันบ่ได้ยินเสียงเจ้าของเออ
มันบ่ได้ยินเสียงมอนิเตอร์อยู่บักไกล
ยากอีหลี
ยี่หลีวันนี้แบบร้องยากมาก
เพราะว่าเขาบ่อยากเอาอันมอนิเตอร์ไว้ทางนั้น
ยากมีว่า
เอาเสียงที่เย็น
มันหกไง
โอ้มันหกแล้วมันบ่ได้ยินเนาะ นะคะ โอ้ฝั่งโน้นก็
อุ้ยแอลถ่ายรูปไม่ปอก่อน
ว่าไปกระต่ายว่าพูดไปกระต่ายแล้วเนาะ
จะกินข้าวกัน
สิอันนี้
ไม่เขาเพิ่งออกมาจากในห้องนี้ตัวนี้ตัวใหม่
วันนี้ก็คุณพ่อต้อมน้อยร้อยล้านนะคะ
อย่าเพิ่งสั่นกินข้าวก่อนมันไง
ถุงมันพลาสติกใช่ไหม
เจอ
มาขับรถให้นะคะวันนี้
ครับผม ยอดบรรยากาศอันสมัยไปล่ำตะกี้เลิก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 เดือน
เออ
ไม่เพิ่งซัก
จังสี่ละกินข้าวก่อนนอนแม่น
แดนเซเว่นนะสิบอ โอ้
สมัยล่ำตะกี้
ได้ยังกินนี่
ไอ้กระต้มกุ้งครับ
ข้าวต้มกุ้ง
สด
ชั่วโมงนี้อาจจะบ่เห็นเพิ่นไปกับเมียเด้อพี่น้องเด้อ
สดฮ้อน
บุญบอกบุญอยู่บุญ
เมียเพิ่นไปอีกหมองนึงพี่น้อง
ตุ้ยเมื่อกี้ไม่ที่ตุ้ยไปกินยังไก่
ผัวเพิ่นก็อยู่
ดังเราอยากลง
แท้เขาไม่ได้รังเกียจดอก
ดังเราแยกวง
เอ็นอนนั่นนี่น้ำกันบ่
อืม นะคะ
มันจะเป็นห้าบ่
ก็เหมือนแบบว่าเหมือนต้อมบอกนะครับสมัยแต่ก่อนคือแบบว่าถ้าแสดงเสร็จก็แวะเซเว่นกับข้าวก็จะประมาณนี้นะ
ฮะ
แม่น
ครับ
เลือกบ่ได้แล้วตัว
เลือกว่าได้
กินคืออ่านเซเว่นอย่างเดียว
เซเว่นอย่างเดียวนะคะ
บรรยากาศตะกี้สมัยลำนั่งสิแหละเด็กหน่อยก็นั่งกินสิแหละ
อืม
นั่ง
นั่งเยี่ยมกัน
น้ำหนาเซเว่น
นั่งหนาเซเว่น
อันนี้เลยแซ่บเนาะ
เออ
รสนี้
คุณพ่อก็จะนั่งฝั่งโน้นนะคะ
ไม่มีของมัน
ที่เห็นตัวใหญ่ๆอยู่หน้าตู้เย็นนั่นก็คือพี่เอนะคะ
โอ้ยน้ำตาลนะว่าไหม
จะทำอะไรพี่เอทำอะไร
มันเป็นปากสองมันนี่มันมีแต่อันสามมัน
ไหน
ว่าหันเป็นอีหยัง
ตรงไหน
โอ้นี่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 
อาหารตอนนี้นะ
เจ้าไหนยังมากิน
นกมาเว็บมันนี่ลูก
ฮะ
เขาเจ้าหอยังไงเขาเจ้าห่อกับปุ่นบ่
เข้าไหม
ห่อข้าวปุ้นเพิ่นห่อข้าวปุ้นให้ดิ
กินไหม
นางก็เอาดากจำแป้นแม่ นะคะ
บรรยากาศ
เอ้ย
บรรยากาศนั่นสิโดนเลยเนาะ
โดนแล้วบริสัมผัส
หลังเลิกงานมากินยังไงสายนะเซเว่นมา
เดี๋ยวเราขอกันข้าวก่อนนะคะ
ไม่ตีไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมทุกคนนะคะ ตื่นเช้าๆอยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์พี่น้อง ตอนนี้กะ ไม่ปานบ้านหอดบ้านพักพี่น้อง บ้านพักที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เพราะว่ามื้อนี้มาทำการแสดงที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มาร่วมแสดงด้วยนะคะ ในไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้องแล้วก็เลยแวะห่างจาก สาวน้อยประมาณ 24 กิโลพี่น้องก็เลยมานอนบ้านพักขอนแก่นนะคะบ่ได้มาโดนแฮงพี่น้องฝนตกฝนลงแล้วแบบขี้หญ้าเขียวเป็นตาอยู่แฮงแล้วก็มีแม่บ้านทำความสะอาดนะคะจะบ่คือสมัยตะกี้สมัยตะกี้จะแบบโดนๆมาเทื่อก็แบบบ่ได้มีผู้ใดมาดูแลจั่งซี้นะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ตั้งแต่พู้นล่ะให้คนมาทำความสะอาดตลอดเวลาดูแลให้ตลอดเวลานะบ้านก็เลยน่าอยู่นะคะ แล้วก็ไม่แบบรกนะคะน่าอยู่มากๆเลยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ตัวบ้าน เขียวชอุ่มน่าอยู่เพิ่นก็ตัดหญ้าดีอันนี้เป็นเรือนไทยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้นักดนตรีนอนรีสอร์ทพี่น้องก็เลยบ่ได้ มาอยู่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องพักนะคะสำหรับนักดนตรีแดนเซอร์หลายๆคน แต่ว่าก็บ่ได้มานะครับเพราะว่าเพิ่นนอนรีสอร์ทเพราะว่า เปิดรีสอร์ทใกล้ๆนะคะ ก็เลยบ่ได้มา ก็ <coughs> จะมาพามาดูบริเวณบ้าน น่าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะมา ฝั่งนี้มีรถตู้2คันเพราะว่ามา กับทีมนักร้องทีมคู่จิ้นนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ พี่น้อง เพิ่นก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะพี่น้องเพราะว่าตะกี้บ่ได้มีคนทำความสะอาดให้โดนๆมาเทื่อมันก็สิรกแหน่จักหน่อยสิ นะคะ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศ บ้านพัก นั่นแหละครับพี่น้องก็มาถึงบ้านพักเมื่อคืนก็ ฮอดประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็พากันไปลงเซเว่นแล้วก็กินข้าวกินน้ำคือจั่งอั่น พี่น้องเห็นที่ถ่ายให้เบิ่งอยู่ในบ้านนะคะ แต่ว่าก็แบบบ่ได้ถ่ายคลิปโดนนะคะ ก็เลยตื่นเช้ามาก็เลยพามาดูบรรยากาศ เช้าๆนะคะที่บ้านพักนะพี่น้องนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมเข้าไป ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับพี่น้องในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องเพราะว่าวันนี้เรามา ร่วมแสดงโชว์นะคะร่วมแสดงโชว์กัน2วงปะทะกันนะคะปะทะคือไม่ใช่มาแข่งกันนะคะปะทะคือแบบมาแสดงแบบให้เกิดความอลังการความมันความม่วนนะคะพี่น้องค่ะยังไงก็อย่าด่ามากันหลายนะคะอะไรก็ดูให้เป็นความบันเทิงนะคะFC บ้านเพิ่น FC บ้านโตกับ เพลาๆลงนะคะเพราะว่าเฮามาบ้านเพิ่นเดี๋ยวเฮ็ดนั่นไปเขาสิอายเพิ่นอีกนะคะพี่น้องค่ะ ต้องห้ามไว้ก่อนเด้อย่าตีกันหน้าฮ้านอย่าตีกันหน้าฮ้านนะคะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แสงทองฟินแลนด์เราด้วยนะคะมื้อนี้ก็ก่อนที่จะออกไปงานเดี๋ยวจะอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปขอแต่งตัวก่อนนะคะ ยังไงก็ช่วยไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ปอด้วยนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะบ๊ายบายเจอกันที่ไลฟ์สดค่ะ